นะครับผมใช่ครับผมวิธีเอาบัตรแดงก็คือน้องต้องสร้างห้องครบ 1,000 ครั้งแล้วครับแล้วก็จะปลดล็อก skin บัตรแดงโอ้โหมันซื้อเป็นของเล่นเลย <laughs> ล่วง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 หนึ่งล่วงหนึ่ง สวัสดีครับผมวันนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ดิมันมีบัตรแดงเข้ามาในบัตรสร้างห้องอยู่หลายวันแล้วครับเป็นเดือนแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรีวิวเลยว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามา รีวิวกันว่าบัตรแดงมันใช้ทำอะไรกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์โตนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวบัตรแดงกันว่ามันจะทำอะไรได้นะครับพอดีว่าพี่อาร์ตเพิ่งส่งมาให้ผมรีวิวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าแต่ว่าพอดูคร่าวๆแล้วนะครับมันก่อนอื่นเลยนะครับบัตรแดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแยก2บัตรก็คือบัตรสร้างห้องธรรมดานะครับผมแล้วก็บัตรสร้างห้องขั้นสูงนะครับเขาบอกว่าปรับแต่งอย่างหลากหลายตามใจนึก แต่เรามาดูกันดีกว่านะครับบัตรแดงข้อจำกัดของมันคือมันใช้ได้เฉพาะ 4v4 นะครับเนี่ยเห็นไหมฟังก์ชันนี้ใช้ได้เฉพาะโหมด 4v4 เนี่ยครับถ้าเราปรับเป็น 4v4 ปุ๊บระดับสูงมันก็จะให้เลือกขึ้นมานะครับแต่ว่าเราต้องมาติ๊กตรงนี้ด้วยสังเกตนะครับตอนเรากดสร้างห้องเรามาที่ระดับสูงเนี่ยตรงนี้มันยังเป็นบัตรสีเหลืองอยู่ครับยังเป็นบัตรสร้างห้องทั่วไปแต่ว่าถ้าเรามากดตรงนี้มันก็จะเป็นบัตรแดงละคราวนี้นะครับร้านค้ามันจะมีคำว่าร้านค้าแล้วก็เศรษฐกิจเราสามารถปรับราคาของอาวุธที่อยู่ในเกมแล้วก็ปรับรอบแต่ละรอบว่าเราจะได้เงินสักเท่าไหร่เรามาดูกันอันง่ายๆกันก่อนเลยนะครับไอ้ตรงหน้าเศรษฐกิจเนี่ยก็คือสมมุติว่าเล่นจบตาแรกเราจะได้เงินเท่านี้ตาที่2เราจะได้เงินเท่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถปรับรอบได้15 รอบ <laughs> เล่นกันจนมือหักกันเลยทีเดียวผมบอกเลยเล่นกันจนมือหักอ่ะสมมุติว่าไม่สมมุติเอาจริงๆนั่นแหละผมจะปรับรอบแรกเงินมันมี500ใช่ไหมผมจะปรับเป็น 3,000 3,000 ทุกอย่างเลยครับทุกรอบ ในทุกๆระลอกนะครับผมเนี่ยรอบ1รอบ2รอบ1รอบ2จบรอบแรกเราได้เงิน 3,000 จบรอบที่2เราก็บวกอีก 3,000 ประมาณนี้ครับรวมๆแล้วก็โอ้โหเป็นแสนอะกิจกรรมชนะอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเราชนะปุ๊บเราจะได้500บวกอีก500จากเดิม 3,000 ก็เป็น 3,500 ใช่ไหม เราปรับไปเป็น 5,000 ไปเลยพ่ายแพ้ก็ 5,000 นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือห้องที่เราสร้างเอง เราทดลองเองอะไรประมาณนี้แพ้2ครั้งติดก็บวก 5,000 เหมือนกัน นะครับเหมาะสำหรับการเล่น CC แบบสร้างห้องเล่นกับ เพื่อน <laughs> ถ้าใครมีบัตรแดง <laughs> เหมาะสร้างห้องเล่นกับเพื่อนเอาไว้จัดกิจกรรมอะไรอย่างนี้ก็น่าจะสนุกอยู่นะครับผมต่อไปเราไปดูที่ร้านค้ากันดีกว่า ร้านค้านะครับผม มันจะมีอาวุธผมไม่รู้ว่ามันทุกชนิดหรือเปล่าที่อยู่ในเกมนะครับแล้วก็มันจะมีราคาบอกอยู่อย่างสมมติเคียวเราสามารถติ๊กได้ปกติในโหมด CC จะไม่มีเคียวใช่ไหมถ้าเราติ๊กเคียวก็จะไปอยู่ในเกม แล้วก็ปรับราคาซื้อนะครับอันนี้คือเคียว 3,000 บาท ผมจะให้มันอยู่ที่0 บาท M500 นะครับผม G18 แล้วก็ Desert ปรับเหลือ0 บาท AN ผมจะติ๊กออก เพราะว่า มันเรามาเล่นโหมดแบบยิงหัวไฮไลท์กันไง FAMAS ติ๊กออก M4 ติ๊กออก M60 ติ๊กออก นะครับปืนกลผมจะติ๊กออกหมดเลยเอ๊ะเดี๋ยวลองดีกว่านะครับเราเอาปืนอะไรดี เวกเตอร์แล้วกันสมมุติว่าผมปรับเวกเตอร์ราคา50 บาท ทอมสันแล้วก็0 บาท ลูกซอง0 บาท VSS ไม่เอาเราไม่เอาเข้านะครับ ปืนกอดโอ้โหปืนกาก <laughs> ไปเปลี่ยนชื่อปืนหน่อยนะครับพี่อาโตะเปลี่ยนเป็นปืนกากนะครับไม่ใช่ปืนกอดพาราฟอลผมไม่ติ๊ก XM8 ผมไม่ติ๊ก SKS เราจะปรับเป็น0 บาท50 บาทดีกว่านะครับจะได้ใช้ตังค์บ้างนะครับผม Max 7 ไม่มีใครได้ใช้อยู่ละแต่ว่าเผื่อมีคนใช้ก็แล้วแต่ M14Y M1187 ปรับเป็น0 บาท Woodpecker ก็0 บาท <laughs> SVD เราติ๊กเข้าไปได้นะครับผม มี SVD เข้าไปได้ลองคิดดู SVD อยู่ในโหมด 44 ผมว่าโคตรมัน M79 M79 โหมด 44 เหรอ Gatling มาดี Gatling อะครับมี Flamethrower ด้วยครับก็คือปืนฉีดยุงเกาะ4ครับผมมีเกาะ4เราปรับเป็น0 บาทกันเลย เกาะ3หมวก2หมวก4เหรอไม่เอาเรายังไม่เอาหมวก4ครับ <laughs> เราจะไม่เอาหมวก4เราจะไม่เอาหมวกเข้ามาในเกม เดี๋ยวเราลองเล่นแบบไม่มีหมวกกล่องเสริมเกราะปรับเป็น0 บาท อันนี้อ๋ออันนี้ตายเกิดเหรอไม่เอาระเบิดแสงเอาออกระเบิดมือเอาออกระเบิดควันเอาออกรองเท้าโดด Great Wall Great Wall คือเหี้ยอะไรวะ ปืนยิงตะขอกับระเบิด รองเท้าเจ็ตเห็ดเวล3ปรับที่0 บาท UAV ก็มีเหรอ โอเคครับผมก็ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราลองกดสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อันนี้เราปรับไปละอันนี้คือไม่เกี่ยวแล้วนะถ้าเราปรับตรงนี้ตรงนู้นก็จะไม่เกี่ยวเอ้ยเกี่ยวครับมันจะเกี่ยวตรงนี้กำจัดเอ้ยจำกัดกระสุนไหมตรงนี้เกี่ยวครับแต่ว่าแถบข้างบนรอบกับเงินเริ่มต้นเนี่ยจะไม่เกี่ยวละครับผม รหัสห้องแป๊บนึงนะครับ โอเคกดใช้บัตรแดงกันเลยนะครับ ใช้1การเพื่อสร้างห้อง มาแล้วบัตรแดงเดี๋ยวเราเชิญน้องๆมาทดลองบัตรแดงกันดีกว่า เข้ามาในเกมกันแล้วนี่ไงเห็นไหม0 บาทหมดเลย SVD ลูกซองกันเลยโอ้โถ เกาะ4ครับน้องๆเอ้ย0 บาทหมดเลยครับเหมือนที่เราปรับไปเมื่อกี้นะครับอ๋อ CG15 คือปืนนี้มีแกตลิงด้วย นะครับผมทุกอย่างที่เราปรับไปก็จะตามที่เราปรับเลยครับราว15ราวนะครับปกติไม่ได้7เกมใช่ไหมแต่นี้เราสามารถเล่นได้8เกม นะครับผมมาเดี๋ยวเรามา งัดกันดีกว่า ว้าย มันก็คือสร้างห้องปกตินั่นแหละครับแต่ว่าเราสามารถปรับราคาแล้วก็ปรับปืนที่เราจะเอาเข้ามาในเกมได้ ดูดิพี่เล่นบัตร นี่เรียบร้อยตัวแตกไฮไลท์ โอ้โหมันซื้อเป็นของเล่นเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมครับ ดูเงินมุมบนขวานะครับเราเงินมันจะตันที่ 16,000 ใช่ไหมแต่เราได้ตาละ 3,000 เรายิงค่า1ตัวเราก็ได้ 3,000 เพราะฉะนั้น คือเราเล่นแบบไม่ต้องกังวลตังเลยถ้าตายเราก็ซื้อใหม่ได้อันนี้ผมไม่ได้เอาหมวกเข้ามานะครับเพราะว่า มันเป็นห้องไฮไลท์ยิงหัวถ้าเอาหมวก3หมวก4มาเดี๋ยวมันจะยิงกันไม่ตายผมเลยเอาหมวกออกแม่งเลยถ้าโดนสะเก็ดก็คือตายอยู่แล้ว วู้ SVD มาในโหมด CC แล้ว หัวแตกตั้นหัวแตกโอ้ยแกนลิงแกนลิง เออว่ะยังไม่เคยเล่นแกนลิงเลย ไม่ทำไมเสียงเป็นงั้นน่ะ ปุ๊ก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  เชี่ยครับเท่ ว้ายปัง เฮ้ยแดงขึ้นหัว แดงเถือกขึ้นแดงเถือกขึ้นตัวโอ้โหเหลืองเม็ดเดียว หัวแตก มันจะวิ่งไปไหน หัวแตกมึงจะไปไหน หัวแตก สายหลอย เอา เกือบเท่แล้วเกือบสี่หัวแล้ว อันแน่ ล่า ล่าโถมาในที่แคบก็ตายอยู่ดีอะน้องชาย โอ้โหเฮ้ยอัดตัวเหรอ BK กันไปปะเฮา
แดงเถือกแต่มันขึ้นตัว
โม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 อัดตัวก็บอกอัดตัวพี่ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอ้โห
เล่นเกมอยู่
<laughs>
อะไรอ่ะ
เอาเฮ้ย เรียบร้อยไปล้างจานบอกแล้ว บอกให้กรอกน้ำล้างจานให้เสร็จก่อน หัวแตก เฮ้ยน้องๆน้องๆเกลิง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  เกลิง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 เออไป โถมโถมโถมเกลิงเกลิงเกลิง เฮ้ยแมทเกลิงเกลิงโถ่เอ้ยไปแล้วกู วิ่งโคตรช้าเลย อ๋อวิ่งโคตรช้าเลย โอ้ ล่วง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 หนึ่งล่วงหนึ่ง ไอ้ขวาขวาขวา
ไปโดนนี่แหละ
ล่วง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  จ่อไอ้วอจ่อไอ้วอ
ไม่จ่อโคตรไวอ่ะเอ้ยโดนหัว
กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้วโปนยังไม่คุ้นเจอเลย
แม่งวิ่งโคตรเต่าอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ ดูเข้าหัว นะครับผมใช่ครับผมวิธีเอาบัตรแดงก็คือน้องต้องสร้างห้องครบ 1,000 ครั้งแล้วครับแล้วก็จะปลดล็อก skin บัตรแดงตามนั้นเลยครับผมบัตรแดงทำอะไรได้ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ ใครที่ผ่านมา <laughs> ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุ่ม3คอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้านี้เหมือนเดิมนะครับผมคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับจากน้องแมตโตะนะครับผมคอมเมนต์มาว่าอ้าวไม่สุ่มคอมเมนต์ โทษทีนะครับคลิปที่แล้วขี้เกียจนะครับผมเลยไม่ได้สุ่มคอมเมนต์ <laughs> คลิปที่แล้วมันขี้เกียจสุ่มมาเรามาสุ่มคอมเมนต์ครั้งนี้ละกันไง ใช่ไหมครับผม คอมเมนต์ที่2นะครับจากน้องฟิลิกนะครับผมพิมพ์มาว่า เฮออย จะพิมพ์อะไรวะจะพิมพ์ฮัลโหลนะครับแต่ว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรเงี้ย คอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมจากน้อง BPSP นะครับพิมพ์ว่าหยอกหยอก หยอกพอ